เกาหลีใต้ตัดสินใจเพิ่มมาตรการสกัดโรคโควิด -19 ระบาดอีกครั้ง หลังพบผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้นมากกว่า 200 คนเป็นเวลา 4 วันติดต่อกัน และพบการแพร่เชื้อแบบกลุ่มก้อนตามสำนักงาน โรงพยาบาล และการสังสรรค์ในกรุงโซลและปริมณฑล โดยเมื่อ 17 พฤศจิกายน 2563 พบผู้ป่วยเพิ่ม 230 คน ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อรวมอยู่ที่ 28,998 คน เสียชีวิต 494 คน นั่นทำให้รัฐบาลต้องสั่งห้ามจัดกิจกรรมรวมตัวมากกว่า 100 คน จำกัดกิจกรรมทางศาสนา และลดผู้เข้าชมการแข่งขันกีฬาเหลือแค่ 30% และกำหนดให้คลับและคาราโอเกะต้องมีการเว้นระยะห่างอย่างเข้มงวด โดยจะเริ่มตั้งแต่ 18 พฤศจิกายนนี้อย่างน้อย 2 สัปดาห์ และได้ยกระดับการเว้นระยะห่างทางสังคมในกรุงโซลเป็นระดับที่ 1.5 โดยเพิ่มมาตรการอาทิ บังคับสวมหน้ากากอนามัย ห้ามสังสรรค์ในพื้นที่ทางศาสนา แนะนำให้ทำงานที่บ้าน จำกัดจำนวนผู้ใช้สถานที่ เช่น โรงภาพยนตร์ สถานศึกษา ห้องน้ำ ร้านค้า สวนสนุก ห้างสรรพสินค้า ด้านชุงเซคยุน นายกรัฐมนตรีบอกว่า ความพยายามต่อสู้ไวรัสของประเทศกำลังเผชิญวิกฤต สถานการณ์ในกรุงโซลและปริมณฑลถือว่าร้ายแรงมาก
ติดตามโควิด -19 ในเกาหลีใต้กันหน่อยนะคะ ล่าสุดมีรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมขึ้นมาอีก 441 คนใน 1 วันนะคะ เรียกว่าสูงที่สุดเลย นับตั้งแต่ตัวเลขเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ส่งผลให้ณเวลานี้เริ่มมีกระแสเรียกร้องมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ว่าอยากจะให้เกาหลีใต้เนี่ยเพิ่มมาตรการคุมเข้มแบบระดับสูงที่สุดที่เทียบเท่าการล็อกดาวน์เลยค่ะ
แต่ที่เกาหลีใต้ที่เขาไปเจอส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตระกูล GH ซึ่งตระกูล GH เขาบอกว่ามีการแพร่ระบาดนะฮะเร็วแล้วง่ายกว่าชนิดที่ไปเจอที่อู่ฮั่น ถึง 6 เท่าด้วยกัน สืบย้อนไปย้อนมาว่าไอ้ตระกูล GH เนี่ยมันมาจากไหนมันมาจากยุโรปและสหรัฐอเมริกาที่แพร่ระบาดอยู่ตอนนี้นะครับแพร่ระบาดง่ายมากครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องเฝ้าระวังเลยนะฮะตระกูล GH นี้มันง่ายมากซะจนแบบว่าน่ากลัวเลยนะครับ เกาหลีใต้ถึงกลับมาแพร่ระบาดหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือเกิดขึ้นที่เกาหลีใต้
I know I made it look like it'd be alright, but I think I learned my lesson, and I'm not gonna let you out of my sight. You can call me killer, 'cause I'll bring you to the light. And it might taste bitter when you're answering to God. You can call me killer as you look into my eyes. Nothing but a sinner. You won't get away this time. You won't get away this time. You won't get away this time.
You won't get away. 'Cause I'll bring you to the light, and it might taste bitter when you're answering to God. You can call me killer as you look into my eyes. Nothing but a sinner. You won't get away this time. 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 Won't get away, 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 won't. You by the fire. Listen, listen. There's something I must confide. I know I said that it'd be fine. I know I made it look like it'd be alright, but I think I learned my lesson, and I'm not gonna let you out of my sight. You can call me killer, 'cause I'll bring you to the light, and it might taste bitter when you're answering to God. You can call me killer as you look into my eyes. Nothing but a sinner. You won't get away this time. You won't get away this time. You won't get away this time. I learned my lesson, and I'm not gonna let you out of my sight. You can call me killer, 'cause I'll bring you to the light, and it might
Look, you do this, but you do this. So make sure you do the hand.
怕上 Lisa 老师的课，请举手。So many you.
Why? Why?
超害怕。
Won't get away. Killer, 'cause I'll bring you to the light, and it might taste bitter when you're answering To God, you can call me killer. As you look into my eyes, nothing but a sinner. You won't get away this time.